สวัสดีครับมื้อนี้ทางช่องสิพามาชมการสร้างทางรถไฟความเร็วสูงคือเก่าเด้อครับ อ่าจุดนี้เป็นจุดอ่า อยู่ที่อำเภอสีคิ้วเด้อครับ ตรงนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นทางดินนะครับ เป็นเพราะว่าตรงจุดตรงนี้บ่มีเสาตอม่อนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดใส่กับอ่าดินเลยนะครับแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดปูนจังซี่ล่ะครับ อ่าชมไปเรื่อยๆนะครับอ่าพอดีพอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเราอยากเห็นนะครับ อยากเห็นระดับดินตรงนี้นะครับว่าพอดีทั้งช่องก็ได้มาถ่ายอัปเดตให้ใหม่นะครับไม่ล่าสุดนะครับ เดือนนี้เป็นของเดือน พฤศจิกายนนะครับ เป็นการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับอ่าขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามาชมทั้งช่องนะครับ ทั้งช่องก็ขอขอบคุณมากๆนะครับนะครับทั้งช่องก็เริ่มไทยอ่ากระไทยมาแต่ทั้งพุ่นละครับทั้งอ่าอำเภอสีคิ้วนะครับ พอดีขี่รถกลับนะครับอ่าช่วงจังหวะไทยมาที่มีช่วงจังหวะไทยกลับมาอยู่นะครับอ่าเป็น คลิปต่อไปนะครับพอดีทั้งช่องขี่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับชมมาเรื่อยๆนะครับเราก็เลยถ่ายกลับไป เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับได้ชมกันนะครับ พอดีก็เขาต้องเบิ่งสถานการณ์ก่อนนะครับค่อยสิถ่ายได้เนาะครับเพราะว่า ก็เลยขี่รถมาเรื่อยๆก็เลยมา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 บ่ไกลหรอกครับอ่าประมาณจะ สองโลสามโลเนี่ยครับอ่าพอดียาวเติบนะครับถนนดินอ่าทางดินเส้นนี้นะครับอ่า เป็นทางที่บ่มีตอม่อนะครับเพิ่นเฮ็ดใส่กับอ่าปูนดินนะครับเพิ่นอ่า เนี่ยครับเพิ่นปูนดินขึ้นแล้วก็เพิ่นก็ เนี่ยครับเป็นเป็นทางนะครับแล้วก็มีแนวกั้นนะครับมีเหล็กกั้นนะครับเข้าไปทางในบ่ได้นะครับเพราะว่า เพิ่นถือที่ไปเข้าทางในนะครับเพราะว่าทางช่องก็เลยบ่เข้าไปนะครับ พอดีขี่รถสำรวจมาเรื่อยๆนะครับขี่มาแต่ทางพุ่นแหละครับมีคลิปมาจากทางพุ่นอยู่นะครับเดี๋ยวรอมึงคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าก็สิไล่เป็นเป็นหม่องเป็นหม่องไปเนาะครับว่าการสิกลับมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ได้ได้เบิ่งกันนะครับกลับมาอัปเดตให้เก่าแล้วครับอ่าเป็นการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับของทางช่องนะครับ ว่าทางช่องก็บ่ได้รู้จักข้อมูลจริงเนาะก็เลยบ่ได้ นี่นะครับก็เลยบ่ได้อ่ารายงานบ่ได้บอกไปนะครับว่าเพิ่นสั่ง แบบใดไปแบบใดนะครับก็คือเป็นการมารีวิวให้เบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นไปฮอดไสแล้วนะครับ เพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วนะครับ เพราะว่าจุดตรงนี้ก็สิเป็นก็คือสิแล้วล่ะครับว่าก็สิมีการเหลือตะวังกลางคันนะครับ แต่ว่าทั้งหน้าน่ะ ช่วงที่ไปขึ้น สะพานนะครับขึ้นสะพานยาวไปนะครับทั้งช่องกับ นี้นะครับเดี๋ยวทั้งช่องติดลงให้เป็นคลิปต่อไปนะครับ ชมกันเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมและเข้ามา ติดตามไปทั้งช่องนะครับ ทั้งช่องก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ เป็นการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ อย่าลืมนะครับเพราะว่า ทั้งช่องก็ เดี๋ยวเป็นการรีวิวให้ชมกันนะครับเพราะว่าทั้งช่องก็บ่ได้รู้จักข้อมูลของเพิ่นนะครับก็เลยบ่ได้เว้านะครับ ว่าเพิ่นสั่งจั่งใดจั่งใดนะครับก็ ก็เบิ่งวิวไปนำกันนี่แหละครับเบิ่งภาพไปนำกันนี่แหละครับเพราะว่าการสร้างของเพิ่นนะครับ แล้วทั้งช่องก็สิไปอัปเดตให้เบิ่งให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเบิ่ง เรื่อยๆนะครับเบิ่ง ก็ว่า เบิ่งเรื่อยๆนะครับเพราะว่าก็อยู่บ่ไกลบ้านนะครับก็สามารถไปได้นะครับ ไปแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วนะครับ เพราะว่าทางบ้านทางช่องก็ได้อยู่ชัยภูมินะครับ แต่ว่าจุดตรงนี้เพิ่นสิอยู่จังหวัด อยู่โคราชนะครับอยู่อำเภอสีคิ้วนะครับ นะครับ เพราะว่าทั้งช่องที่ พยายามอัปเดตให้เบิ่งเด้อครับ นะครับ เนี่ยจอดเบิ่งให้เข้ากันครับ นี่นะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเราอยากเห็นระดับนะครับระดับว่า เป็นเด็ดสูงส่ำใดนะครับเนี่ยครับก็สิอยู่ประมาณสองเมตรได้บ่ครับประมาณสามเมตรได้บ่ครับเนี่ยเบิ่งนะครับ นะครับแล้วก็ พอพอพอไปจากนี้เรายาวไปก็ ก็สิไป ทั้งลำตะคองนะครับทั้งเขื่อนลำตะคองนะครับถ้าถ้าทั้งหน้าไปทางนี้นะครับถ้ากลับไปทางหลังนี่คือไปทางโคราชนะครับ เดี๋ยวถ้าอาทิตย์ใดทั้งช่องที่ที่รีวิวให้เบิ่งยาวๆเลยนะครับไปยาวๆนะครับเพราะว่า เขาต้องการรีวิวเขาก็ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนนะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่แถวนี้ครับแต่เพิ่นก็บ่ให้เข้าไปนะครับ เพิ่นให้รีวิวทั้งนอกนะครับเขาก็บ่สามารถเข้าไปได้นะครับ ถ้าในมือมือที่เพิ่นปฏิบัติงานน่ะทั้งช่องก็บ่ได้เข้าไปนะครับสิไปเฉพาะวันหยุดนะครับช่วงที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานนะครับ เพิ่นใครที่เข้าไปได้เด้อครับเพราะว่าเวลาเพิ่นเฮ็ดงานก็บ่เข้าไปนะครับห้ามดราม่าเขาปลอดภัยนะครับปลอดภัยอยู่นะครับว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานนะครับ แล้วก็เขาก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เพิ่นก่อนนะครับเพิ่นค่อยเข้าไปรีวิวได้นะครับ ถ้าไปทางนี้ชมไปเรื่อยๆนะครับอ่าทั้งช่องไอ้ รีวิวให้ชมไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็เบิ่งทางรถไฟความเร็วสูงกันเด้อครับว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอด ไปฮอดไสแล้วเด้อครับ ทั้งช่องก็สิรีวิวให้ชมเป็นหม่องเป็นหม่องไปนะครับ เป็นจุดเป็นจุดก็บ่ฮู้ว่าทางรถเพิ่นเฮ็ดไปทางใดแน่นะครับเดี๋ยวทั้งช่อง ก็ศึกษาก่อนนะครับว่าทางรถไฟความเร็วสูงสิไปไสแน่ไปหม่องใดแน่นะครับเดี๋ยวทั้งช่องก็สิรีวิวให้เบิ่งเป็นหม่อง เป็นสถานที่ไปนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดไปทางใดแน่นะครับ แล้วก็ทางช่องก็สิ ก็สิบอกว่าอยู่เขตใดนะครับว่าสิให้ไล่ว่าอยู่ ทั้งบ้านในหมู่บ้านในทั้งช่องบ่ได้รู้จักเด้อครับเพราะว่าบ่แม่นคนพื้นที่เด้อครับ <laughs> แล้วก็บ่ได้รู้ข้อมูลหลายนะครับก็ถือว่าเป็นการมารีวิวภาพ การสร้างของเพิ่นนะครับเป็นภาพการสร้างนะครับแล้วก็ นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องให้เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ นะครับเพิ่นก็สิมีอุโมงค์ลอดอย่างดีนะครับเขาก็สามารถขี่รถลอดได้ หรือว่า นั่นแหละครับ เพิ่นก็สิมีรั้วกันอย่างดีเด้อครับรั้วกันอย่างดีนะครับว่า นะครับเพื่อบ่ให้ คนภายนอกเข้าไปนะครับ ว่าในการถ่ายทำแล้วทั้งช่องก็บ่ได้เข้าไปรบกวนเพิ่นนะครับถ้าเพิ่นปฏิบัติงานนี่คือบ่เข้าไปนะครับ บอกเลยว่าจุดนี้เป็นจุดสีคิ้วนะครับเข้ามาเดี๋ยวทั้งช่องสิรีวิวให้เบิ่งเป็นคลิปต่อไปนะครับเขาเข้ามาทางใดนะครับ ทางอำเภอสีคิ้วนะครับ ว่ามาก็เห็นทางรถไฟแล้วนะครับ สถานีรถไฟสีคิ้วนะครับเขาก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ เขาก็เห็นจุดนี้ครับขี่ไปเรื่อยๆทั้งช่องบ่ได้เข้าไปลึกนะครับเพราะว่า เขาไปหลายหม่องนะครับเดี๋ยวทั้งช่องมีเวลาทั้งช่องสิมารีวิวให้เบิ่งชมยาวๆเลยครับเข้าไปข้างในอีกนะครับ เดี๋ยวสิมีคลิปตอนท้ายกลับมาอีกนะครับเอาต้องชมชมตอนกลับพร้อมนะครับเพราะว่า ถ่ายกลับมาย้อนแสงแดดนะครับพอดีทั้งช่องก็ได้มาสำรวจก่อนค่อยถ่ายกลับนะครับ แล้วก็จะมีคลิปถ่ายกลับมาอีกนะครับถ่ายที่มาจาก อำเภอสีคิ้วนะครับแล้วก็จะมีจุดหนึ่งนะครับจุดอยู่สะพานนะครับสะพานเท้ากลายไปไกลมา เดี๋ยวที่ไปถนนถนนมิตรภาพมาจากตั้งอุทศนะครับ เอาตรงมาก็จะมีอีกจุดหนึ่งตรงนั้นนะครับทั้งช่องก็ได้มาอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับแล้วก็ ก็ที่ไปอัปเดตอ่า จากเส้นทางเก่าๆนะครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดไปฮอดไสแล้วนะครับเพิ่นสิสร้างไปถึงใดแล้ว ทางช่องก็สิอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าให้ไปไล่ข้อมูลของเพิ่นทางช่องบ่ได้ บ่ได้ไล่ข้อมูลนะครับว่าข้อมูลเราบ่ได้รู้จริงนะครับก็เป็นการรีวิวภาพเป็นการรีวิวการสร้างของเพิ่นว่า เพิ่นไปฮอดไสแล้วเด้อครับพอดี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเรา คอมเมนต์มาเราอยากเห็นนะครับระดับดินอยู่ตรงนี้นะครับทั้งช่องก็ได้มาถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อครับ ว่ามาแต่ก่อนอ่ะตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ทั้งช่องก็เลยบ่ได้ขึ้นมานะครับบ่ได้ขี่รถขึ้นมานะครับ เห็นรถสิบล้อเพิ่นแล่นอยู่ทั้งช่องเห็นแมคโครมันทำงานอยู่ทั้งช่องบ่ได้ขึ้นมาแต่ ทั้งช่องมาตอนนี้มันบ่มีรถอิหยังแล้วเด้อครับเพราะว่ารถแล่นรถที่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานก็บ่มีนะครับมีแต่รถเพิ่นมาส่งพนักงานนะครับ ตอนท้ายก็ เป็นช่วงเช้านะครับเป็นช่วงเช้าก็ ทั้งช่องพอดีเพิ่นเข้ามาเฮ็ดงานพอดีนะครับกับว่ากับบ่ได้กับบ่ได้ เฮ็ดอยู่หลายดอกครับสงสัยเพิ่นสิเฮ็ด บ่หลายดอกครับก็สิเป็นวันหยุดนะครับเพราะว่าพนักงานเพิ่นก็สิบ่หลายนะครับเพิ่นเพิ่นแล่นลงไปนะครับ เพราะว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดงานจริงๆหรือว่าในการทำงานของเครื่องจักรเพิ่นทั้งช่องสิบ่เข้าไปใกล้นะครับ จะทำให้เกิดอันตรายนะครับนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็สิมีจุดกันไว้อยู่นะครับว่าสำหรับไว้รถแล่นนะบางเพิ่นก็สิผูกผ้าใบไว้หรือว่าผูกเชือกไว้นะครับ สิบ่ให้เราเข้าไปนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ให้ความร่วมมือดีเด้อครับเพิ่นก็บอกว่ารีวิวได้บ่เป็นหยังนะครับนะครับมาถึงตรงนี้ อาจจะเป็นกองดินนะครับนี่ครับดินที่เพิ่นปรับระดับไว้นะครับก่อนที่ก่อนที่เข้าไปหาสะพานนะครับ สะพานนี่ยาวนะครับทั้งช่องที่รีวิวให้เบิ่งนะครับสะพานนะครับยาวอลาดนะครับ ยาวไปถึงนู่นแหละครับถึงเอ่อเขื่อนลำตะคองพุ่นแหละครับ เดี๋ยวไปชมคลิปมาอยู่เขื่อนลำตะคองนะครับคลิปมาครับสิไปอัปเดตให้ใหม่นะครับไปล่าสุดนะครับเป็นคลิปใหม่ๆนะครับนะครับ อ่าคลิปใหม่ล่าสุดนะครับเนี่ยครับมาถึงตรงนี้นะครับแต่ว่า เอฟ ซี มันอยากเห็นนะครับ ทั้งช่องกับมารีวิวให้เบิ่งเลยนะครับนะครับ มาถึงจุดนี้ทั้งคลิปทั้งช่องก็จะได้ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับ ต่อไปก็จะได้ขึ้นเป็นสะพานไปนะครับทั้งนั้นเขาเข้าไปบ่ได้นะขึ้นสะพานนะครับเพราะต้องขออนุญาตเพิ่นนะครับ ว่าหม่องท้ายทำนี่เขาถ่ายออกจากข้างนอกไปนะครับทางไหนเขาบ่เข้าไปนะครับนะครับมันจะมี แนวกันไว้อยู่นะครับ แต่ที่มีรถชาวบ้านรถนี่เพิ่นแล่นตัวเด้อครับว่าเขาแล่นได้อยู่เด้อครับ เพราะว่าเป็นรถชาวบ้านเพิ่นก็แล่นไปแล่นมาเด้อครับเพราะว่าเพิ่นต้องเข้าไปเบิ่งสวนเบิ่งไร่เพิ่นอยู่ทางในเด้อครับ อาจจะเป็นถนนเป็นทางที่เพิ่นเที่ยวล่ะครับ เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเด้อครับเพิ่นว่ารีวิวถ่ายไปได้นะครับ ทางช่องก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องนะครับเพื่อกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ เราก็สิพยายามอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ชมนะครับอัปเดตคลิป ล่าสุดนะครับให้ชมกันนะครับ เพราะว่าก็อยู่ว่าไกลบ้านจากทางช่องนะครับเขาก็สามารถไปรีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมกันได้นะครับ เบิ่งกันได้นะครับว่าการรีวิวทุกครั้งนี่คือทางช่องนี่ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนเด้อครับที่เพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ด งานอยู่นี่นะครับต้องขอรีวิวเพิ่นก่อนเด้อครับเขาสิ เขาสิรีวิวได้เด้อครับเพราะว่า เราสิขี่รถเข้ามา อย่างเดียวเด้อครับเพราะว่าลางเที่ยก็ต้องขออนุญาตจากเพิ่นก่อนเด้อครับ เพิ่นว่ารีวิวได้บ่เป็นหยังทางช่องก็รีวิวให้ เอฟ ซี ท่านได้ชมกันเนี่ยครับและเป็นระดับดินนะครับก่อนที่ขึ้นสะพานนะครับ ชมไปนำกันเลยนะครับครับ ทางช่องก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่ได้ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับสวัสดีครับ